ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาอยู่กับสวนเอ็มดาวเรืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ มื้อนี้มาเบิ่งการตัดดาวมีดแรกครับ คนงาน 10 คนครับมื้อนี้ งามบ่ยายจวน
งามตั๊ว เบิ่งดอก เบิ่งดอก
เอาเว้าให้เอฟซีได้ฟังแหน่นี่
เออ ดอกงาม งามงาม มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มาตัดดาวเด้อพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ งาม
ๆ เว้าไปเลย เว้าไปเลย
ตัดม่วนแท้ๆ เด้อนี่นะ
เดี๋ยวจะไปลงช่อง ไปติดตามในช่องเอ็มการเกษตรชาแนลนั่น
โอ้ เฮาเลยบ่ทันได้ติดกอไก่ เฮาบ่ทันได้แก้ให้
เอาไปติดตามโลด เดี๋ยวข่อยไปลงช่องในช่องนั่นแหละ
แก้ให้ แก้ให้
เอ็มการเกษตรชาแนลน่ะ ข่อยเบิ่งเลย
มาตัดดาวเด้อ
แก้ให้ แก้ให้
ตัดดาว ตัดดาว มีแต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่ดอก ดอก ดอก เบิ่งดอก ดูพุ่นน่ะ ดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ พุ่นน่ะ เต็มเข่งแล้ว เต็มเข่งแล้ว
แก้ให้เอาอย่างเดียว
กำลังเข้าๆ กับเต็มเข่งอะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ นั่นปั้นอยู่
สวนอยู่ไหน สวนอยู่ไหน สวนอยู่หม่องไหน
บอกว่า บอกว่า สวนอยู่ไหนล่ะ
สวนอยู่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์บ่
สี่แยกทางพาดจ้า แยกทางพาด
สวนอยู่ไหน
น้ำมันเลย
สวนอยู่นี่ละ สวนอยู่นี่ละ สวนอยู่ไหนล่ะวะเตี้ย
สี่แยกทางพาดปั๊มน้ำมัน
อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ไกลดอก
จังหวัดบุรีรัมย์
อากาศเป็นไหน หนาวบ่บ้านเฮา หนาว หนาวติ
แจ้งจางปางเลย
เออ
ก็เจ็บมาอยู่นะ ก็ผิดอันเดียว
นอนบ่ตายว่ะ
ประมาณมื้อที่ 3 ตัด ตัดสองมื้อ มื้อที่ 3 ตัด งานแต่งอิหยังไขอีเหลีย ฮะ ดอกไม้รอบหน้ายังแต่อีหลายกว่าเก่าเลยนี่
แต่กี่หลายโตบ่บอกมันหมดโตก็ฮู้อยู่ดอก มันรอบหน้ามีแต่หมู่ตัดดาว ฮะ
เออ เดี๋ยวเขาไปเก็บเองป้า ตัดโลด มันเปลี่ยนอยู่ดอก มันบ่มี มันบ่หายดอก เปลี่ยนจังซี่มันแนมเห็นอยู่ดอกพี่ มันบ่คือหญ้าหลายๆ คือแต่ก่อน ดาวมีดแรกพี่น้อง ป๊าด งามแท้วะเนาะ
เขาว่าน้ำ มันหน่วยเดียว เขาน้ำแต่เดียวเขา จะไปเขาทางคุณ เออ เขาทางนี้ได้อยู่ เดี๋ยวก็จับไปหมดเลย เขาจะเขาทางคุณ
คนงานประมาณ 10 คนพี่น้อง ตัดดาวเรืองมื้อนี้ พี่หมอนฮ้อนบ่พี่หมอน ฮะ ฮ้อน ไปเบิ่งเอาเจ้าของในคลิปเด้อ <laughs> เอ็มการเกษตรชาแนลเด้อ ป้าพิน
จ้า ไม่เป็นไร
ไปเบิ่งเจ้าของรถในคลิปอ่ะ ไผไปคบคนบ้านเฮาเดี๋ยวนี้
หลายคนดิ
เตี้ย เอาเว้าพื้นออกกล้องเนี่ย
ไม่ บ้าที่ว่าพื้นออกกล้อง เขาถ่ายอยู่ว่าพื้นคน
เดี๋ยว ใช่
มันว่าพื้นคนว่าออกกล้องแค่อย่างเดียว
ไอ้ก็ออกจักหน่อยเนี่ย
บ่
เออ ก็ยังว่าข่อยบ่น่าบอกเลยว่าเจียวว่าถ่ายไว้
มึงว่าหลายกี่บอก
บอกจักหน่อยเนี่ย
พ่อได้สองกล้องเนี่ย
เออ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย หมู่ตาดาจิพาเว้าพื้นคน
มาสูงบ้านๆ แล้วแหละเตี้ย
เออ ว่าเพิ่นหมู่สูงบ้านสูงบ้านเลยว่าเบิดแหละหมู่บ้านนั้น
หมู่เขาว่าเบิ่งคลิปเขาอยู่บ่อน เออ หมู่อันถือก็เยือนอยู่เนาะ
เออ มื้อนี้บ่ว่าตาดาวเว้าพื้นเบิดเลย
เธอคนสวยทำงานตึกสูง กับหนุ่มลูกทุ่งห่างฉันเหลือเกิน แอบรักคนดีมาตั้งนานเนิ่น หวั่นใจเหลือเกิน ยามเธอมองมา กลัวไม่เห็นความดี เพราะมีความจนมาคอยบังหน้า จึงตั้งสินใจในหัวใจว่า